สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองและมีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวยครับพร้อมให้สองตัวชอบนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตัวชอบคู่แรกนะครับก็เป็นคู่ที่สามของรายการนะครับเป็นคู่แก้มือล้างตากันระหว่าง เกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับหรือเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับ เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับผม ก็รายละเอียดทางด้านฝ่ายแดงเกาะเต่านะครับก็เป็นนักชกจากร้อยเอ็ดนะครับอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนครับ เจ้าตัวเนี่ยชกมวยมาแล้วประมาณแปดสิบครั้งนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลนะครับสไตล์การชกของเกาะเต่านะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับผมเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดนะครับ เตะต่อยได้แรงนะครับผมสาดแข้งต่อยหมัดคล้องรัดตีนะครับผมแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนครับอายุยี่สิบสี่ปีเป็นรุ่นพี่นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับ ชกมวยมาแล้วเป็นร้อยครั้งนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่ครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลนะครับ สไตล์การชกก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันนะครับผมเตะขาต่อยหมัดครับผมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยได้แรงครับปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับ แรงปลายก็แข็งแกร่งครับผม ไฟล่าสุดของทั้งคู่นี่ทางด้านกอเต่านะครับเอาชนะน็อกยกสามนะครับธีระเดชช้างนครศรีมา ส่วนทางด้านเพชรมงคลนะครับผมก็เอาชนะน็อกยกที่สามมาเหมือนกันครับเอาชนะน็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนมานะครับ คู่นี้ก็เป็นมวยแก้มือล้างตานะครับทางด้านของกอเต่าเนี่ยเคยแพ้มาแล้วนะครับแพ้ให้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับไฟนั้นนี่พลาดโดนนับไปก่อนนะครับผม คู่นี้นะครับรูปเกมนะครับผมเป็นมวยหนักแรงกันทั้งคู่นะครับใครพลาดนี่มีสิทธิ์ร่วงได้นะครับผม ถ้ายืดยื้อกันไปไปปลายยกนี่ผมออกชอบไปทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับดูว่าบรรยากาศหน้าสื่อ แรงปลายเนี่ยจะดูดีกว่านะครับผม คู่นี้ชอบไปทางฝ่ายน้ำเงินครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับผม ส่วนคู่ถัดมาครับก็เป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นคู่ระหว่างราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับผมเจอกับโปเยแอสสันป่าตองนะครับวันนี้มาเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ ฝ่ายแดงครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิมนะครับผม ก็เป็นนักชกจาก อุตรดิตถ์ครับผมอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็ชกมวยมาแล้วเป็นร้อยครั้งนะครับตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยยิมนะครับผมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลนะครับสไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับฝีมือคล่องแคล่วครบเครื่องรวดเร็วนะครับผมแข้งซ้ายนี่หนักแรงครับเตะต่อยได้ฉลาดครับหลักเหลี่ยมดีนะครับผม ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับโปเยแอสสันป่าตองนะครับก็เป็นรุ่นพี่ครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับนักชกจากเชียงใหม่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับชกมวยมาเป็นร้อยครั้งเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันนะครับเจ้าตัวก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วอสันใต้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบ กิโลนะครับ สไตล์การชกนี่ก็เป็นมวยขวาฝีมือนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับผมครบเครื่องบู๊ดุดันได้นะครับผม เตะได้แรงครับปล้ำตีแข็งแกร่งนะครับขยันออกอาวุธนะครับโปเย ไฟล่าสุดของทั้งคู่นี่ทางด้านฝ่ายแดงราชเดชนะครับก็แพ้คะแนนให้ปีใหม่เอราวัณมานะครับส่วนทางด้านโปเยนะครับไฟนั้นก็พลิกชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับผม คู่นี้ก็เป็นมวยฝีไม้ลายมือดีกันทั้งคู่นะครับผม คู่นี้นะครับออกชอบไปทางด้านฝ่ายแดงนะครับราชเดชนะครับดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยเนี่ยจะดูดีกว่านะครับผมดูว่าถ้าต้นๆนี่ไปก่อนนี่แล้วคุมเกมได้นี่ ม้วนเดียวจบแน่นอนนะครับสำหรับราชเดชครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสองตัวชอบวันนี้นะครับพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครทุกวันพร้อมกับกลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กันในคลิปหน้านะครับพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ